สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับช่องยุกี้ yukisdiary นะคะ แม่บ้าน ยู เอส เอ ผู้ไม่เคยรู้ชื่อนักร้อง แต่ก็อาจหารมา react นะคะ ครั้งที่แล้วค่ะ ก็ react กับลูกชายไปนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ลูกชายอ่ะเขาอ่ะดู เอ็ม วี นี้ไปแล้วค่ะ ลูกสาวคนเล็กค่ะ อ่ะน้องมารีน่าค่ะตบมือนี่ก็เลยตบมือเย้ วันนี้นะคะเก่งค่ะเก่งเก่งเก่งนะลูกเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังลูกคนเล็กค่ะ มา react ค่ะ เพลง icecream นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่รู้เรื่องกับเขาเลยนะคะ ว่าเพลงน้อง blackpink เนี่ยออกมาใหม่นะคะ แล้วก็ featuring กับน้องน้องฝรั่งน่ะเออจำชื่อใครไม่เคยได้จริงๆนะคะ ได้ยินคนที่บ้านนะคะคุณพ่อบ้านอะคุยกับคุณลูกชาย ดู YouTube กันกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกันสองคนเนาะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากเลย แต่งตัวกันน่ารักทุกคนเลยดูแต่ละคนแต่งหน้าน่ารัก แต่งตัวน่ารักคือชมไม่ขัดปากเลยนะคะ คุณแม่ก็เลยเอดูอะไรกันอ๋อดู เอ็ม วี ใหม่ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะพร้อมแล้วนะคะ ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูว่า baby baby จะชอบ เอ็ม วี นี้ไหมนะคะ ดูเลยลูก
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willie in the jeans like
อุ๊ย ขอ pause ไว้ ก่อนนะคะขอ pause ขอ pause ตรงน้อง lisa นะคะ ถือไอติมผมสั้น Oh my goodness สีสวยมากอะสีแบบหวานอะมีแบบหวานซ้อนเปรี้ยวด้วยอะชอบไหมลูกชอบพี่ๆเขาไหมดูต่อนะคะค่ะ
Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
เออเขาก็ หวานจริงๆ นะเหมือนที่พ่อบ้านว่าจริงๆค่ะ
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses.
โอ้ ย
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be.
แม่ก็มีนะคะไอติม
Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
ไอศครีมชิลเลย
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
ชิลเลยไอศ ครีม
I know that my heart can be so Cold, but I'm sweet
เดี๋ยวหยุดตัวตรงนี้ก่อนพ่อบ้านถามว่า พ่อบ้านถามว่า เธอไม่รู้จักน้องคนนี้จริงๆหรอฟังเพลงน้องเขามากี่ครั้งแล้ว น้องฝรั่งเนี่ยค่ะเซรีนาโกเมสเนี่ย ไม่รู้จักจริงๆหรอ แม่ก็บอกใครอะไม่รู้จัก เอออย่าว่าเชยเลยนะ แต่แม่เป็นคนไม่จำชื่อนักร้อง แต่ถามว่าเป็นคนชอบฟังเพลงไหมชอบนะคะ แต่จำชื่อนักร้องไม่ได้ sorry นะ ต่อ
Mountain. He's a favorite, I always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no.
เบบี้สนใจ
Get it, flip it, scoop it, do it like that, ah, yeah, yeah.
สนใจ ไอติมมากกว่า เอ็มวีอุ๊ย มี ตัวอะไรด้วยน่า
Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah.
กลัวนะ
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream.
คนนี้สวย อ่ะ
Catch me in the fridge, right where the ice be.
น้องเซรีน่า น่ะ
Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
ชอบไหมลูก
Chillin' like a villain, yeah.
หยุดตรงนี้เลยค่ะ น้องลิซ่าผมยาวผมหน้ามาแม่ชอบนะคะ แซ่บหวาน แล้วสร้อยที่คออ่ะ เป็นออกร็อกเนี่ยแม่ชอบมากนะคะ ขอชมน้องนะว่าเลิศ
Rah, rah, 미친 미친 듯한 속도 in my life 너무 빨라 너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies millies 매일 버름 한여름 손목에 얼음 Keep it moving like my Lisa think you fly but where you visa Mona Lisa kinda Lisa needs an ice cream and a treat Keep it moving like my Lisa think you fly but where you visa Mona Lisa kinda Lisa needs an ice cream and a treat.
กินไหม ไปขอพอสตรงนี้ ขอพอสตรงนี้แล้วพอยไปที่เสื้อสายเดี่ยวแต่ว่าเป็นถักโครเชต์ลายดอกทุกคน มันว่าเทรนด์มันกำลังมานะ ใครถักโอ้ลูกขอโทษค่ะลูกขอขอโทษค่ะ ใครที่ตอนนี้กำลังถักโครเชต์เป็นนะคะ ถักขายตอนนี้เลิศ มาเทรนด์มาชัวร์
Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'. Ice cream, ice cream, ice cream.
โอเคค่ะ จบแล้วน้องมารีน่าชอบไหมคะ ขออุ้มน้องหน่อยเพราะว่าคงจะง่วงนอนแล้วจริงๆแล้วอะ โอเคค่ะสำหรับ react ครั้งนี้นะคะ เป็นการ featuring ที่ลงตัวมากๆนะคะ มีการนำเอาเออฝรั่ง พ่อบ้านกลับมาพ่อบ้านมา มีการนำฝรั่งแล้วก็เอาเอ่อเกาหลีมา match กันนะคะร้องเพลงด้วยกันพ่อเขามาแล้ว พ่อเขามาแล้ว มองพ่อเขาค่ะ มีการเอามา match กันแม่ว่าเลิศนะคะทำให้มันยิ่งปังยิ่งดังขึ้นไปอีก ตอนนี้นะคะ ยี่สิบ ชั่วโมงอะค่ะ คนดูไปแล้วถึง หกสิบแปด หกสิบแปด ล้าน million แล้วนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าคุณแม่ก็ห่วงลูกด้วยนะคะ น้องก็เริ่มจะง่วงนอนงองแงแล้ว คุณแม่ต้องไปหาเสื้อสายเดี่ยวโครเชต์มาใส่แน่นอนค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้channel ของคุณแม่ยุกกี้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย